วิธีการดูแลตัวเองในยุคโควิด
เฮ้ยสมัยก่อนเราอยู่กันยังไงวะ
คิดอย่างนั้นกับถุงอาหารก็ไม่ต้องแดกแล้ว
มึงสบายดีหรือเปล่า
สบายดีหรือเปล่าเท่ากับมึงได้ไปไหนหรือไปพื้นที่เสี่ยงหรือเจอคนเสี่ยงหรือเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไหม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยิบย่อย
คนดู ยิบย่อย โซรู้สึกว่าเสียงแม่งออกมายากมาก
มากเลย
แม่งอูอีมากขออนุญาต
ใช่ ใช่กันเลย กูก็อุตส่าห์เล่นมุกเอาใหม่เอาใหม่
หมดแล้ว ไม่ตลกเหรอ
เหนื่อยละวิธีการดูแลตัวเองในยุคโควิดทำอะไรบ้างคะ
เริ่มต้นจากตัวพวกเรากันเองก่อนละกันบีนะก็คือทำตามมาตรฐานว่ะ
ได้ อย่างเช่นอะไรบ้าง
มาตรฐานก็คือใส่แมสเวลาออกไปไหนมาไหนแล้วก็ล้างมือตลอดเวลาแล้วก็เวลาสั่งอาหารมากินที่บ้านก็จะฉีดแอลกอฮอล์ใส่อาหาร
เหมือนกัน
คือแบบคือฉีดตั้งแต่หูถุงอะ
เออ
ยันไปจนถึงด้านในถุงทั้งหมดแล้วก็ packaging ทั้งหมดถ้าฉีดใส่ตัวอาหารเองได้คือฉีดแล้ว
ก็คงฉีดแล้ว
บีซื้อมัฟฟินมาอันนึงบีจะนึกย้อนทั้งหมดเลยว่าถ้าเราทำความสะอาดในห่อด้านนอกแล้วอะแล้วตัวของด้านในเนี่ยใครเป็นคนจับแล้วถ้าเกิดใครเป็นคนจับเสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดคนนั้นเขามีโควิดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไงยังไงยังไงเข้าใจปะมันเลยทำให้เราคิดว่าเฮ้ยสมัยก่อนเราอยู่กันยังไงวะ
คิดอย่างนั้นกับถุงอาหารก็ไม่ต้องแดกแล้ว
ใช่ไง
ขอถามเรื่องการใส่แมสหน่อยเคยเห็นคนใส่แมสสองชั้นใส่ปะ
เลย
ใส่แมสสองชั้นแล้ว face shield ด้วยปะ
ไม่ได้ทำ
ใส่แมสชั้นเดียว
ใส่แมสชั้นเดียวแต่เลือกแมสที่ดีไปเลยนะ
อันนี้เป็นคนใส่แมสแค่ชั้นเดียวเหมือนกันแล้วก็ face shield ก็ไม่ได้ใส่นะแมสที่ดีของเราอันนี้ไม่ได้มาโปรโมทเขานะแต่เรารู้สึกว่าแมสที่ดีอ่ะคือมันต้องไม่มีรูข้างและปิดและมีที่ล็อกอ่ะเพราะเคยเห็นคนใส่แมสแบบเหมือนแค่แปะไว้อย่างนั้นอะแล้วข้างๆก็เป็นรูเผยออันใหญ่ออกมาหรือบางคนใส่แมสแบบเนี้ย
มันร้อนแหละแมสของบีจะแปลงร่างไปตามความซีเรียสของสถานการณ์เว้ยมันจะมีสถานการณ์ที่มันช่วง stable กับช่วงที่มันระบาดเยอะไอช่วงระบาดเยอะก็คือเราก็จะทำตามโปรโตคอลทุกอย่างเพื่อรักษาความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างจริงๆก็คือจะใส่แมสที่มันเป็น
อ่า
medical เลยแมสอนามัยอะซื้อตามร้านขายยาส่วนถ้าเกิดตอนที่แบบโควิดไม่รุนแรงมากแต่ว่าเราเหมือนกับเราแค่รักษาสถานการณ์ไม่ให้มันแย่ลงบีใช้แมสมารยาทพวกแบบอย่างเงี้ยแมสผ้า
เข้าใจ อ๋อแมสผ้า
ยิบรู้สึกว่าการใส่แมสอะมันมากกว่าเรื่องของการป้องกันตัวเองและป้องกันคนอื่นแต่มันเป็นเรื่องของความสบายใจถ้าเกิดยิบอยู่คนเดียวจริงๆยิบก็ไม่ได้ใส่หรือถ้าเกิดยิบอยู่ในที่โล่งแจ้งที่เหมือนกับมันห่างจากตัวคนอื่นมากๆแล้วเหมือนกับมันอยู่ท่ามกลางแดดร้อนอะบางทีเราก็ไม่ได้แบบใส่ตลอดเวลาถ้าเกิดคนบางคนเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมยูไม่ใส่แมสแล้วเขาต่อว่าเราเวลาที่เราเหมือนกับหยิบลงมานิดนึงเวลากินกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยขอให้เข้าใจเขามากๆว่าบางทีอะเหมือนชีวิตเขาว่าอาจจะไม่เหมือนชีวิตเราก็ได้บางคนมีผู้ป่วยหนักอยู่ที่บ้านบางคนต้องไปเยี่ยมคนแก่ตลอดเวลาบางคนมีลูกเล็กเพราะฉะนั้นเหมือนกับถ้าเกิดเราแบบใส่แมสไปถือว่าเราได้ให้ความสบายใจกับคนรอบข้างที่เราไม่รู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไง
เพราะบางทีมันหลอนเหมือนกันนะเราใส่แล้วเราเห็นคนไม่ใส่ <laughs> เวลายิ่งเป็นคนสนิทอะกระอักกระอ่วนมากไม่มันจะเหมือนแบบ แล้วคำถามที่แม่ชอบถามกันในยุคโควิดคือเป็นไงอะสบายดีปะ
คือสมัยก่อนอะไอ้คำว่าสบายดีเปล่าคือถามจริงๆว่าเอ้ย
ก็คือแบบเฮ้ยมึงสบายดีปะวะ
มึงสบายดีปะวะ
แต่ตอนเนี้ย
มึงสบายดีหรือเปล่า
สบายดีหรือเปล่าเท่ากับมึงได้ไปไหนหรือไปพื้นที่เสี่ยงหรือเจอคนเสี่ยงหรือเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไหมมึงมีไข้รู้สึกขั้นหนึ่งขั้นตัวรู้สึกปวดหัวรู้สึกไม่ได้ลดอาหารหรือเปล่า
เรามีวิธีการวัดอย่างนี้เว้ยหนึ่งเราถามว่าสบายดีเปล่า <laughs> ด้วยสายตาที่มีความหมายมึง สบายดีเปล่าแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเราซื้อขนมไปฝากมันแกเราซื้อนี่ไปฝากลองกินดูดิมึงหวานปะ
สวัสดีป้า
เปรี้ยวปะคือกูกำลัง test อยู่ว่ามึงรับรสได้หรือเปล่า วิธีการดูแลตัวเองต่อมานะคะในช่วงโควิดที่เจเจทำคืออะไรคะ
แน่นอนค่ะมันเป็นอุปกรณ์พกพาสำหรับทุกคนทุกคนต้องมีค่ะสเปรย์และเจลแบบต่างๆต้องมีสเปรย์ในทุกวาระโอกาสเท่านั้นเองและยังมีอีก2อัน
อะไรคือพกอะไรไม่ต้องพกหลายขวดขนาดนั้น
ไม่ใช่ฉันเอามา demonstrate ว่าแบบวันๆฉันใช้อะไรบ้างก็คือเป็นคนติดสเปรย์ทุกอย่างพัสดุที่เวลามาส่งก็คือพ่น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 และทิ้งเอาไว้แล้วทีเนี้ยเป็นคนอยู่คอนโดก็จะเข้าออกโดยคีย์การ์ดใช่ไหมเวลากดลิฟต์ก็จะไม่เอานิ้วกดก็จะเอาการ์ดเอามุมของการ์ดกดกึก
ใช่ อืม ใช่ เออ
เสร็จปุ๊บเข้าห้องมาปุ๊บปิดประตูห้องปั๊บพ่นการ์ด
เออเออ
พ่นการ์ดเสร็จพ่นมือถ้ามีอาหารมาด้วยพ่นอาหาร
กัน พ่อ
บางทีหันมาเจอหน้าแฟนพ่นแฟน
พ่อแม่เลย
นอกจากจะพ่นทุกอย่างที่คิดว่าพ่นได้แล้วอ่ะเจ๊จะมีขวดอีกหนึ่งขวดอ่ะก็คือขวดใหญ่เอาไว้พ่นเหมือนสิ่งของเหมือนแบบเฟอร์นิเจอร์บางทีพ่นโต๊ะกินข้าวแล้วเช็ดด้วยแอลกอฮอล์อย่างอันเนี้ยทำความสะอาดพื้นบ้านนะคะคือมันจะมีน้ำยาถูพื้นก่อนหนึ่งใช่ปะแล้วรอบสองเจ๊ก็เอาแอลกอฮอล์ถูพื้นอีกทีคือห้องต้อง
เออ อืม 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 อ่าฮะ
hygienic มากเลยแล้วในรถก็ต้องมีบ้างที่จะต้องมีขวดใหญ่อีกขวดหนึ่งติดไว้ในรถตลอดเวลาเพราะเวลาเราเดินทางอะไปรับบัตรจากห้างอะพ่นบัตรจ่ายเงินรับเงินสดอะไรเงี้ยก็คือ yes spray everything
ส่วนใหญ่บีจะพกเจลเอาไว้ในรถแล้วก็เหมือนกับเวลาที่รับบัตรมาหรือรับเหรียญมาเราก็จะกดเจลทีหนึ่งแล้วก็เอามาแบบทำความสะอาดแล้วก็เป็นคนที่เวลาขึ้นลิฟต์หรือว่ากดประตูจะไม่ได้ผลักประตูแล้วฉีดใส่มือเว้ยบีจะเป็นคนฉีดใส่ประตูเพื่อที่ว่าไอ้คนถัดไปที่มาจับอ่ะมันก็จะได้แอลกอฮอล์เราไปด้วย
อืมอืม อุ้ยเป็นคนใจดีอะ
แอลกอฮอล์ sharing
เนี่ยจะมีทั้งการอาบน้ำและของที่กินที่ไม่เหมือนเดิมวิธีการกินไม่เหมือนเดิมยังไง
อ่ะ เอาของเจเจก่อนเห็นง้างเท้า
ฉันมีวิตามินซี
เฮ้ยเธอเอามาด้วยเหรอ
ฉัน วิตามินซีที่เมื่อก่อนอะรู้สึกกระเลวกระลาดเพราะรู้สึกว่าเป็นวิตามินที่แม่งไม่สำคัญกินก็ได้ไม่กินก็ได้เพราะว่าแบบมันก็แค่กันหวัดปะวะ
เออ เออ เออเออ
ทุกวันอันนี้ไม่ได้โฆษณานะ500มิลลิกรัมวันละ2เม็ดเพื่อให้มันครบ1,000มิลลิกรัมและเลือกแบบ
เออเออ เออเออ เออ
time release time release คือวิตามินซีจะค่อยๆถูกแบบปลดปล่อยแบบมาเรื่อยๆไม่
เออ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 
แบบไม่กัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกวัน
เออเออเออเข้าใจมันก็เป็นเรื่องภูมิคุ้มกันนั่นแหละคือเราก็ต้องดูแลทั้งภายในทั้งภายนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือไอ้ภายนอกเราก็พยายามจะกันเชื้อโรคให้ได้มากที่สุดให้ได้มากได้ส่วนตัวบีเองบีมีความเชื่อนะว่าคือถ้าเกิดเรากันพอดีพอดีมันจะดีเว้ยถ้าเกิดเราเหมือนกับ
อืม อ่า
hygiene มากเกินไปมันจะเหมือนในหนังเรื่อง Bubble Boy เคยเห็นปะคือจะเป็นแบบคนที่เหมือนกับไม่ยอมให้เชื้อโรคโดนตัวเลยแล้ววันหนึ่งเราก็จะไม่มีภูมิเว้ย
เออ อ่ะ
ก็คือพอดีพอดีได้ด้านนอกเรา clean ด้านในเรา take วิตามินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของบีจะเป็นโปรไบโอติก
เฮ้ยเราได้ยินเกี่ยวกับโปรไบโอติกมาเยอะมากมันคือ
ใช่ คือเรื่องโปรไบโอติกตอนแรกมันเริ่มต้นกินเพราะว่าเรื่องของการขับถ่าย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างจุลินทรีย์ที่ดีเพิ่มใน gut หรือว่าในลำไส้ของเราใช่ปะแต่ว่าบีมีเพื่อนชื่อเจนไง
อ่า
มันเรียน food tech มา แล้วมันบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะตัวที่ช่วยเรื่อง immune system หรือภูมิคุ้มกันทางร่างกายของเราส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่กับอีจุลินทรีย์ในลำไส้เยอะมาก เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างที่เราทำเพื่อลำไส้ของเราอะเพื่อจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราอะถ้าเกิดเขา healthy อะคือเขาจะ
เราก็จะ healthy ด้วย
ใช่เขาช่วยภูมิคุ้มกันทางร่างกายของเรา มันเลยเป็นเรื่องที่มันมากกว่าเรื่องของการขี้ออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค กินยังไงเอามาให้กินบ้าง
ได้เดี๋ยวหาให้ไม่มีปัญหาคือบีของบีจะกินเป็นผง
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยหวานๆอร่อยเดี๋ยวบีหาให้ไม่ต้องห่วงบีมีแหล่งประจำของบีเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวันหลังนะคะ
โอเค แล้วก็จะเปลี่ยนการกินนิดนึงก็คือกินของร้อนเยอะขึ้นเว้ย
อ่ะ get
และทุกอย่างก็คือต้องเอาไปต้มเพิ่มหรือไมโครเวฟเพิ่มเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานอะไรที่เหมือนแบบเป็นยำหรืออะไรที่เป็นอาหารเย็นน่ะจะพยายามเลี่ยง
อืม อืม อืมอืมอืม
ปลาดิบซาชิมิอะไรตอนนี้ก็คือเลี่ยงหมด
อืม
ถัดจากการกินก็คือออกกำลังกายอันนี้เราว่าหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าควรทำไม่ต้องหักโหมแต่เพื่อ
อืม
remain ตัวเองให้ healthy ทำอะไรอะ
มีแค่ยืดขาเฉยบีบร้อนตรงหลังเข่าอะ
สบายดีป่ะ
สบายดีมันแค่เหงื่อแตกเฉยอยู่นี่ดิ
อีก trick หนึ่งทุกอย่างที่ร้อนฉันรู้สึกว่ามันโอเค
<laughs> คืออะไร
ทุกวันนี้อาบน้ำ
<laughs> ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน
ฉันอาบน้ำร้อน 42-44 องศาทุกวัน
เจ๊เดี๋ยวเหี่ยว
ไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีที่ดีนะการอาบน้ำร้อนนะมันทำให้ผิวเหี่ยวลงจริงๆแต่ล้างหน้ายังเป็นน้ำเย็นอยู่เพราะว่ากลัวหน้าเหี่ยวแต่เหมือนแบบบางวันน่ะถ้าวันไหนเราอยู่บ้านน่ะเจ๊ก็จะอาบน้ำอุณหภูมิปกติ
เออ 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 อืม
แต่ถ้าวันไหนไปข้างนอกมาจิตมันสั่งว่าวันนี้ฉันรู้สึกว่ามันแบบฉันสกปรกวันนี้ฉันรู้สึกสกปรกกดปรี๊ดปรี๊ดไปที่อุณหภูมิ
อ่าฮะ
44 องศาอาบไปผิวอมชมพูไป
<laughs> จะ burn แล้วเป็นกุ้งวะเนี่ย
แต่ออกมาได้อะไรสบายใจ
ได้ความสบายใจนี่เป็นเรื่องสบู่มากกว่าของวีจะบอกว่าเออ
อ๋อเออสบู่ฆ่าเชื้ออย่างงี้ปะ
ใช่จะเลือกใช้สบู่ฆ่าเชื้อมากขึ้นไม่ได้ใช้น้ำร้อนอะ <laughs> แต่ก็คือแบบใช้คือสบู่ที่เขาเขียนว่า anti bacteria หรืออะไรเงี้ยเข้าใจปะ
เออว่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือที่คนไม่คาดคิดก็คือเรื่องของปากคือช่องปากคือเวลาที่แบบเชื้อโรคมันเข้าสู่ร่างกายอ่ะมันคือ
จริง
fluid คือเรื่องของของเหลวที่มันเข้าร่างกายได้เร็วที่สุดละอองน้ำไงจับมือนู่นนี่นั่นจับหน้าเข้าตาเข้าปากเข้านู่นนี่นั่นคือการเดินทางของเชื้อโรคที่เข้าไปสู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ละออง เดินทางยังไงนะ
การเดินทางของเชื้อโรคซึ่งเข้าไปสู่เราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันเดินทางขนาดนั้นเลย
สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเข้าจากทางโอเคปะ
อือหือ
แต่ว่าที่หนักสุดๆอะก็คือการกินเว้ยหรือการที่แบบเหมือนเราอ้าปากหายใจเข้าไปไหลด้วยจมูกเข้าไปอะไรเงี้ยมันเข้าไปทางเนี้ยง่ายที่สุดเพราะฉะนั้น
จริงเขาถึงเน้นให้กินร้อนช้อนกลางนะคะ
ใช่ค่ะสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาจากการที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยคิดเว้ยว่าเรื่องนี้มันจำเป็นด้วยเหรอวะ
อันนี้คืออย่างซื่อสัตย์นะปกติอะเป็นคนที่แค่แปรงฟันอะเช้าเย็นก็คือครบขยันสะอาดนะคะแต่ว่าพอมันเป็นยุคที่เหมือน
เออ
hygienic พิเศษฉันก็มี
อืม
option ที่ฉันทำมากขึ้นก็คือฉันเริ่มใช้น้ำยาบ้วนปากแล้วเธอ
อืม ขอปรบมือให้สปอนเซอร์ของเรานะคะ
เย้ อันนี้น่ารักอะ
ขอบคุณ Listerine มากๆ คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราคิดไม่ถึง พอเขาบอกมาแล้วเราก็เชื่อจริงๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยการทดลองทำเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบคุ้มค่ามากๆ คือเรื่องของการดีท็อกซ์ปาก
อืม
อย่างที่บอกไปว่าเชื้อโรคอะบางทีมันเข้าสู่ร่างกายเราได้หลายทางมากๆ เรื่องของการกินเข้าไปหรือเรื่องของทางช่องปากก็สำคัญมากๆ อันนี้เป็น limited edition เป็นรสชาติ Aloe and Cucumber
มันฟังดูมันรู้สึก soothing และอ่อนโยนมาก อันนี้ของเจเป็น Pomelo and Passion Fruit อันนี้ก็คงสดชื่นสดชื่นหน่อย
อืม
อันนี้เขาเคลมว่ามันสามารถที่จะลดแบคทีเรียในช่องปากได้ถึง 99% แต่มันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างเน้นความ
อืม
natural คือจากประสบการณ์ส่วนตัวของเราอะเราอะไม่เคยชอบน้ำยาบ้วนปากเลย
อืม
เพราะมีประสบการณ์เลวร้ายมา
ใ
ตรงที่ว่าใช่เมื่อก่อนจริงๆอะป้ามาสอนให้ hygienic กับทุกอย่างซีเรียสเรื่องเหมือนแบบต้องใช้ dental floss นะ ต้องใช้น้ำยาบ้วนปาก แต่ลองบ้วนแล้วมันเคยไปเจออันหนึ่งซึ่งมันแสบแสบแล้วมันก็เผ็ดแล้วมันเผ็ดเนิ่นนานมากเลยอะโซ
มันเป็นความรู้สึกที่เราต้องทนนะเพื่อที่ว่าจะฆ่าเชื้อโรคในปากเราแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่โดนฆ่าไปมากกว่าเชื้อโรคในปากเราคือตัวเราเอง <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น
ฉันรู้สึกลิ้นพองมากเลยตอนที่ฉันกลัว
ใช่
แต่อันนี้เขาเคลมมาว่าไม่แสบปากแน่นอน
เขามีสโลแกน
แฮชแท็กทำไม
กลั้วเพลินไม่ burn ปาก อยากให้มัน dramatic dramatic
อ่ะโอเคกลั้วเพลินไม่ burn ปาก
กลั้วเพลินไม่ burn ปากนะคะ เราต้องพิสูจน์เองทุกอย่างเว้ย
ใช่ เพราะว่าเราจะไม่ได้มาแค่โฆษณาอย่างนั้นนะคะ เราจะต้อง proof โดยการที่เราจะกลั้วเอาไว้ 30 วินาที
ปริมาณก็ประมาณฝาหนึ่งป่ะ ประมาณ 20 ml
20 ml 20 มิล
อ่ะ เขาบอกว่า 20 ml ก็เพียงพอแล้ว เราไม่ต้องผสมน้ำด้วยจ้า
เออเขาบอกไม่ต้องผสมน้ำเออแกะให้หน่อย
Aloe and Cucumber เอากินนี่ไปกินนี่ไปเดี๋ยวไปกินนั่นเอง
อุ้ยฉันได้อโล
คือถ้าเกิดใครซื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันแกะไม่ออกนะคะ มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาทำมาแล้วมันไม่ใช่นะ มันเป็นเพราะฉันเอง
เธอทำอะไร
<laughs> เขาเขียนเอาไว้ชัดเจนแล้วว่าให้บีบเว้ย คือบีบนิดนึงแล้วม้วนอะแล้วบิดอะปะโท
อ๋อ เจ๊อยากลองรสนั้นได้ปะคือ อันเนี้ยเขาบอกว่าให้กลั้วหลังแปรงฟันเช้าเย็น2 รอบ 30 วินาที
ทำไป กลัวเลย
อร่อย
เฮ้ยเธอมันอร่อยจริงเว้ย
โซของเจ๊อร่อยกว่าแน่ๆ
เจเจลองของบีก่อนของบีว่ามันเหมือนของกินเลยอะ
เหมือนกันของเจ๊เหมือนขนมเลย
เฮ้ยมันดีว่ะ
โซของเจ๊คืออันนี้ไม่ได้อวยนะ ไม่แสบเลย เหมือนขนมหวานสดชื่นมาก คือตอนนี้คือสะอาดมากอะ
สปอนเซอร์อย่าคิดว่าการที่เขาจ้างเราแล้วเราจะพูดเวอร์นะ คืออันนี้มันดันอร่อยจริงๆอะไม่ได้บอกให้กินนะคะ <laughs> อย่ากินเข้าไปนะคะ เฮ้ยแต่รสชาติดีจริงแล้วที่เขาบอกว่ากลั้วเพลินไม่
เฮ้ย
burn ปากคือมันไม่ burn จริงๆ
เออโอเคดมรัวเอาจริงๆคือประทับใจค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนี่ 10 คะแนน
เออโอเค
โอ้ขอบคุณค่ะ Listerine เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
โอเค
คือตอนนี้ที่มันทำให้คนแบบปสดหรือประสาทแดกใช้ชีวิตได้ลำบากที่สุดอะสิ่งที่น่ากลัวและหนักจริงๆอะมันไม่ใช่ตัวเชื้อโรคจริงๆ แต่มันเป็นเรื่องของความกลัวและความกังวลอนาคตเว้ยว่า 1 ฉันจะติดไหม 2 ฉันติดแล้วชีวิตฉันจะเป็นยังไง จะต้องเสียเงินอีกเยอะแค่ไหนฉันหาเงินไม่ได้ คือโรคที่ร้ายที่สุดในยุคโควิดคือโรคแห่งความกลัว เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องกลับมาดูแลตัวเองจริงๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของดูแลร่างกายอย่างเดียว และกันไม่ให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเราอย่างเดียวแต่มันคือการดูแลจิตใจตัวเองด้วยเวย
ดูแลใจตัวเองให้แข็งแรงพอด้วย เตือนสติตัวเองว่าทำดีที่สุดแล้วคำว่าทำดีที่สุดแล้วคืออะไรบ้างคือดูแลตัวเองไม่ให้ติดโรคเพื่อตัวเองและเพื่อคนที่เรารักรอบข้างเพื่อสังคม ถ้าทำดีแล้วต้องปล่อยวาง ไม่งั้นมันจะสุดโต่งแล้วมันจะ freak out ไปหมด ตอนโควิดหนึ่งเคยเป็นคนที่ขังตัวเองอยู่ในบ้านอย่างเดียว จนช่วงนั้นคือประสาทแดกจริง ๆ เพราะว่าโควิดหนึ่งยังปรับตัวไม่ได้ด้วยคือเป็นครั้งแรกของทุกคน กลายเป็นเหมือนจากคนที่ใช้ชีวิตข้างนอกทำงาน กลายเป็นเหมือนกับอยู่คอนโดขนาด 35 ตารางเมตร แล้วแบบอยู่อย่างนั้นทั้งวันและทุกวัน ไปถึงจุดที่ depressed และ suicidal อะแล้วก็เครียด แล้วก็เป็นความเครียดที่ไม่ก่อเกิด คือโอเค คุณอาจจะปลอดภัยจากโรค แต่อันนี้ก็ไม่ปลอดภัยไง เพราะอันนี้ไม่ปลอดภัยใจก็ไม่ปลอดภัย มันก็เหมือนกับการ self destruction way หนึ่งนะ ในตอนนั้น
เรื่องระวังโรคโควิดก็อย่างหนึ่งแต่การระวังโรคจิตจากการที่เรากลัวโควิดมากจนเกินไป อันนี้ก็สำคัญคือไม่ได้บอกให้ใครประมาท ไม่ได้บอกให้ใครไม่ดูแลตัวเอง หรือว่าอยู่ดีๆก็บอกว่าเดินไปแล้วก็ไม่ใส่แมสหายใจเข้าลึกๆในจุดที่เป็นจุดเสี่ยง เราไม่ได้บอกให้ไปทำอย่างนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าอย่างที่เจ๊บอกเลย คุณทำดีที่สุดแล้วอะที่เหลือมันต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็นได้
อ่าใช่
ตอนนี้ทุกคนต้องปรับตัวเข้าสู่ยุค new normal แต่คำว่า new normal ต้องมีความ normal อยู่ในนั้นน่ะ ต่อให้มันเป็น normal อันใหม่ ก็ต้องมีความ normal คือใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ต่อให้ปกติเนี้ยมันต้องอัปเดตเวอร์ชันแต่ก็ขอให้มันเป็นปกติที่เรามีความสบายใจได้
ขอพูดเรื่องหนึ่งก็คือการดูแลความสัมพันธ์ในช่วงโควิด ค่อนข้าง sensitive ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อน คือบางทีเมื่อกี้เราเล่ากันขำๆเนาะแต่เอาจริงๆ แม่งหลอนแล้วกลัวกันจริงๆนะ จากเพื่อนสนิทกันรักกันมากเลย เริ่มมีช่องว่างอะไรบางอย่าง ช่องว่างโควิดระแวง
คือมันระแวงกันเองใช
มันระแวงทุกคนระแวงกั่นเองเพราะทุกคนก็อยากจะปลอดภัย แต่ทีเนี้ยนอกจากความหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองของคุณแล้วเคารพการตัดสินใจของคนอื่นด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะอาจจะไม่ได้ทำในแบบมาตรฐานของคุณอะ
เรื่องนี้มันทำให้คนแตกกันง่ายๆเลยนะ
อย่างเรานะ เดี๋ยวเผื่อจะแชร์ไว้เผื่อที่จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็คือเราอาศัยการพูดตรงเปิดไปก่อนเลย แล้วมันช่วยคลายความเดากันเองเยอะขึ้น ถามเพื่อนเลย
ไหนๆแบบเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะบางคนแบบว่าหนักกว่าอีกบางคนเป็นแฟนกันต้องอยู่ด้วยกันบางคนคนนึงต้องเดินทางไปมาอีกคนนึงต้องอยู่ด้วยกันมันก็ต้องปรับตัวกันไปพูดตรงๆใช
พูดตรงๆบอกไปเหอะมึงขอ่โทษนะกูรักมึงมากเลยนะแต่แบบกินช้อนกลางได้ปะมึงกูรักมึงมากเลยนะแต่แบบเจอกันครั้งหน้าพอดีที่บ้านกูมีคนแก่ใส่แมสตลอดได้ปะตอนมาเจอกันได้
ใช่ เราจะให้แบบเป็น sentence ให้เผื่อใครที่รู้สึกว่าอึดอัดในการตอบหรือว่าอึดอัดในการที่จะถามเพื่อนขอให้เริ่มต้นจากคำนี้มึงกูรักมึงนะแต่ มึงกูรักมึงนะแต่ มึงไปที่เสี่ยงมาปะเนี่ยท้ายแล้วเราแจ้งเจตจำนงของเราออกไปไว้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะระแวงกันและกันหรือกลัวกันและกันซะจนให้ความสัมพันธ์มันพังอะขอให้ดีลมันตรงๆแค่นั้นเอง
เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะคะ ซึ่งก็กำลังอยู่ในโลกยุคใหม่นะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะเกิดไม่ทันสงครามโลกแบบ World War แต่ตอนนี้เราก็เป็นสงครามอีกแบบหนึ่งสงครามชีวะ
ไม่หรอกก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ที่เรากำลังฟันฝ่านะคะในยุคนี้ไปด้วยกันนะคะขอให้ทุกคนฟันฝ่ามันไปด้วยการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ด้วยความสบายใจที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อย่าลืมดูแลความรู้สึกของตัวเองด้วยเรื่องนี้สำคัญมากๆจริงๆค่ะสู้ๆนะทุกคนนะแล้วก็ใครที่มีเหมือนวิธีการปรับตัวของตัวเองที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันปรับมาแล้วมัน work ว่ะมันมีประโยชน์กับฉันว่ะมันทำให้หลายๆอย่างในชีวิตมันดีขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายแบบนี้ช่วยฝากคอมเมนต์เอาไว้นะพวกเราอยากรู้บ้างพวกเราอยากได้ทิปตรงนั้นบ้างเหมือนกันค่ะแล้วก็มาส่งกำลังใจกันได้นะคะขอให้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะเป็นที่ที่เรามาให้กำลังใจกันและกันนะคะให้ผ่านช่วงยากๆแบบนี้ไปด้วยกันค่ะ
เย้สู้ๆนะ
สู้ๆนะคะทุกคนบ๊ายบาย
เฮ้ยจะอยากไปลองอันนี้โทษอยากลองจริงๆ อืม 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 อืม